สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนสวัสดี ยามเช้านะครับ วันนี้ ผมจะพามารู้จัก VPN ฟรี ที่ชื่อว่า VPNGate จากประเทศญี่ปุ่น เราเข้าไปใน Google นะครับ พิมพ์คำว่า vpngate.net นะครับ เราก็จะได้เว็บไซต์ ที่ชื่อว่า vpngate.net หน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ VPNGate นะครับ เป็นโครงการวิจัย จากมหาวิทยาลัยประเทศญี่ปุ่น จุดประสงค์หลักคือให้คนทั่วไป เข้าถึงอินเทอร์เน็ตโดยไม่ถูกบล็อกหรือเซ็นเซอร์ มันต่างจาก VPN เชิงพาณิชย์ ตรงที่ฟรี 100% ไม่ต้องสมัคร ไม่ต้องล็อกอิน และใช้เซิร์ฟเวอร์ที่อาสาสมัครทั่วโลกเปิดให้บริการนะครับ พอเราเข้าไป ในเว็บไซต์นะครับ ซ้ายสุดนะครับจะเป็นประเทศนะครับ ประเทศ ก็ไล่ลงมาเลยนะครับ พอขยับมานะครับ เรามาดูตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ เซิร์ฟเวอร์ที่ใช้เนี่ยจะมีอยู่ 4 ตัวนะครับ ก็จะมี SSL VPN L2TP IPsec นะครับ OpenVPN MSSTP วันนี้ผมจะแนะนำ ตัว OpenVPN นะครับ สำหรับ Windows Mac iPhone Android นะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นไฟล์นะครับ เราก็จะมาเลือกนะครับว่าจะใช้ ตัวไหนดีนะครับ สมมุติ ผมใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็เป็นของญี่ปุ่น ดูด้านหน้าอ๋อเป็นของเกาหลีนะครับ ตัวนี้เป็นของเกาหลี มีรายละเอียดนะครับ เขียนว่าไฟล์กำหนดค่า OpenVPN เพื่อนๆแตะนะครับ พอเข้าไปด้านในนะครับ มันจะมีไฟล์ให้เราเลือกอยู่นะครับ ไฟล์ OVPN ซึ่งรวมชื่อโฮสต์ DDNS DDNS คืออะไรนะครับ ก็คือ Dynamic DNS คือเครื่องมือที่ทำให้ชื่อโดเมนคงที่สามารถใช้งานแทน IP ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ เหมาะกับการเข้าถึงกล้องวงจรปิดเซิร์ฟเวอร์หรือ VPN ที่บ้านนะครับ โดยรวมเพื่อนๆสังเกต ตัวนี้มันจะเป็นชื่อ Open นะครับ GW ก็คือว่าไม่ว่า IP จะเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ เราก็ยังสามารถใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันมี2 option ในกรณีที่เราใช้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ ชื่อ host DDNS ให้เราใช้ไฟล์ตัวนี้นะครับ OVPN ซึ่งรวมถึงที่อยู่ IP นะครับ มันจะมีเขียนไว้ว่าที่อยู่ปลายทางจะเป็นตัว IP ด้านบนเนี่ย เพื่อนๆจะสังเกต มันจะเป็นตัวเลขนะครับ และมีเป็นชื่อโดเมน open ngw.net นะครับ ก็มีความแตกต่างกัน คืออันดับแรกให้เลือกชื่อ host DDNS นะครับ ก็จะมีให้เลือก 2 ตัวนะครับ ตัวนี้เป็น UDP TCP UDP เร็วกว่า TCP นะครับ แต่ TCP เนี่ยจะเสถียรและปลอดภัยมากกว่านะครับ ก็เลือกใช้ตามสะดวก ก็เอาเป็นว่าผมใช้ตัวนี้ก็แล้วกันตัวแรกเลยนะครับ UDP ผมก็แตะดาวน์โหลด เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วผมจะใช้แอปตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า VPN Pro หน้าตาประมาณนี้นะครับ หน้าตาประมาณนี้ ดาวน์โหลดมาจาก Play Store เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ พอเข้าไปด้านในนะครับ มีคำเตือนเกี่ยวกับสิทธิ์ของการใช้งานฟีเจอร์ ถ้าใช้ OpenVPN ฟรีนะครับ ให้แตะโอเค แต่ว่าถ้าต้องการใช้โปรโตคอลอื่นนะครับ แล้วก็เสียเงินให้กดคำว่า License นะครับ วันนี้เราใช้ OpenVPN คือฟรีเราแตะโอเคนะครับ เราก็แตะอนุญาต เสร็จปุ๊บ คือตัวนี้นะครับจะขอสิทธิ์เกี่ยวกับระบบนะครับ เราก็แตะคำว่า yes นะครับ ปรากฏด้านบนสุดนะครับ เราก็ไปหานะครับ หัวข้อ VPN Client Pro นะครับ แตะเปิดเสร็จแล้วนะครับก็กลับมา ด้านล่างจะมีเครื่องหมายบวกเพื่อนๆแตะ แล้วก็ ตรงนี้นะครับจะระบุว่า OpenVPN Profile นะครับ ด้านล่างนี่จะเป็นแบบเสียเงินทั้งหมดนะครับ เราก็แตะคำว่า Next ข้างล่าง เสร็จแล้วไปเลือกหัวข้อ Import from OVPN or zip file นะครับ แตะ Next แล้วไปเลือกไฟล์ส่วนตัวนะครับ ไฟล์ส่วนตัว แล้วก็ไปเลือกไฟล์ VPNGate นะครับ ตัวที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็แตะเรียบร้อย ด้านล่างนะครับ แตะคำว่า Save ก็เรียบร้อยนะครับ คือเราสามารถที่จะเปิดโดยใช้ปุ่มตรงนี้นะครับ หรือแตะตรงกลางนี้ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม Start นะครับ เราก็แตะ Start ตกลง ก็เรียบร้อยนะครับคือถ้าเพื่อนๆดูแล้วว่าขั้นตอนมันค่อนข้างจะยุ่ง เพราะต้องไปดาวน์โหลดเซิร์ฟเวอร์นะครับ เสร็จแล้วถึงนำมาใช้นะครับ เดี๋ยวแตะหยุดก่อน หยุดนะครับ กลับมา อีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้เราสามารถใช้เซิร์ฟเวอร์ของ VPNGate โดยตรงนะครับ เพื่อนๆแตะด้านล่างตรงนี้เครื่องหมายบวกนะครับ เมื่อกี้เราใช้ OpenVPN Profile นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราแตะด้านล่าง เสร็จแล้ว เมื่อสักครู่เรา import from OVPN หรือ zip file นะครับ เพื่อนๆมาแตะหัวข้อนี้ import from World Wide Web vpngate.net นะครับ ก็คือสามารถเราไม่ต้องไปดาวน์โหลดเซิร์ฟเวอร์ สามารถที่จะใช้เซิร์ฟเวอร์ของ VPNGate โดยใช้แอปนี้เป็นตัวช่วยนะครับ แตะด้านล่าง ก็เรียบร้อยนะครับ คือเราสามารถที่จะใช้เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ได้เลยนะครับ เหมือนกับ VPNGate นะครับ นี่ก็เป็นญี่ปุ่น เกาหลีนะครับ ไล่มาเรื่อยๆเลย ก็สามารถที่จะเลือกนะครับ ที่จะใช้ประเทศไหนก็ได้นะครับ นี่เกาหลี ญี่ปุ่น ก็เลือกเอาตามสะดวกนะครับ สมมุติว่าผมใช้ตัวนี้นี่ครับ ญี่ปุ่นเราก็แตะเลยนะครับ แล้วด้านล่างก็มีคำว่า next เราก็แตะ save ก็เรียบร้อยนะครับ ขึ้นมาละญี่ปุ่น คือตัวนี้ ก็แต่เปิดด้านหลังได้เลยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ มีสัญลักษณ์รูปกุญแจนะครับ ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ที่เราจะใช้เซิร์ฟเวอร์จาก VPNGate โดยใช้แอปที่ชื่อว่า VPN Client Pro นะครับ ลองไปเล่นดู โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ